đưa chiêu tốt rồi, đây, điên thang há, đi ơi, của On va faire น้องวันเราก็ yeah, that that idea, ักนาะมาเดียวเข้าคักแล้วรถดังตัวกายแล้วกายแล้วน้าก็ลูกกุยจาเลยน้ำไปอีกแล้วจาดลบําบําไอีกแล้วนําอีกแล้วนําสองทีเมอแล้วเดี๋ยวแล้วนอาเออ

สุกันบิดสินี่สิเน well, ี um ่ย um um ือ um um> ัตจิตโตอืมกินทษนีหุบิ๊กห่แน่ยอดพี่น้องเลยอ๋อเ

นี่ก็ไหนเอาเดี๋ยวเห็นเราเลื่อมนะมันบอนจะเข้าโกนใช่ไหเข้านอนหนึบานับกันเมื่อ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 บุกินแล้วเมื่อพื้นฮะแกงขันยาเยอะเกินกัน Yeah, đây. loại mưa của kỳ lót. Hãy vẫn năm mươi phút, chấm đi đồ Nó. Hãy vẫn kỳ Hãy vẫn kỳ lót. Hãy vẫn kỳ lót. Hãy vẫn kỳ

ใส่ใช่ดิสองเซี่ยวนี่เนาะอ๋อติดตามสองเซี่ยวเพื่อนเทศก,กาลพ่อหนอ๋อสองเซี่ยวยอนอนเพื่อนเลย